วันนี้ได้สัมผัสอากาศหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวค่ะ เข้าไปในห้องผัดฮ้อนวุ่นออกมานอกผัดว่าหนาว จะอาบน้ำได้วันนี้เจ็ดวันอาบน้ำเธอเดียวเท่านั้นแล้วขนาดนี้เลย พี่น้องเอ๋ยลมหนาวมาเยือนบัดนี้คือจะว่ามีพายุมีฝนเอกเพราะว่า ส่วนนางก็จะมานั่งโต้ลมหนาวค่ะ
สิสิอาบน้ำได้อยู่บ่มื้อแลง
ลีโอคนละตำนะคะ
สิอาบน้ำได้อยู่บ่มื้อแลง
ลีโอคนชอบตำค่ะได้ข้าวปุ้นมาตำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แล้วบ่แล้วบ่ทั่วด้วยครกวิเศษนะคะครกแซ่บพี่นายนั่นเองกราบสวัสดีอีกรอบแรงๆพี่น้องสี่โมงยังบ่ทันได้ไปอันนั่นหมู
ค่ำไวอีหลีมื้อนี้
อากาศก็หนาวหักหมูก็เปื้อนเปื้อนต้องได้ล้างจ้ะแต่ว่าหมูก็บ่จักหนาวดอกมันไขมันหลายจักหน่อยจักไปล้าง
บัดบัด
กินแล้วกัน
บัดนี่นะ บัดหดน้ำหลายน่ะเออลืมไปเอาจองไว้
แม่นมันหนาวนะนี่นะ
บัดหดน้ำหลายสิเป็นไอได้น่ะ
โยมักเปื้อนนี่แหละเฮ็ดได้ซะ
แต่ว่าลมแรงอีหลีได้มื้อนี้
เฮ้ย
ไปเอาจองให้แหน่ลืม
อยากจับไก่ไว้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่พี่น้องเอ้ยอยากจับไก่จักสองตัว
สิกิน สิกินข้าวปุ้นมันแซ่บๆอยู่ข้าวปุ้นบ้าน
บ่แม่นนางทิพย์ก็สิให้ขึ้นมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเพื่อบ่จักแหละต้องเฮ็ดเพื่อสิหลายๆมันบ่แซ่บเพิ่นว่าสิให้เจ้ศรีเฮ็ดเพื่อไปเฮ็ดหม้อใหญ่อันเก่าเฮาแหละค่ะไก่จักสามตัว
เราเฮ็ดบ่เป็นบ่ เราสิเอาไปห้องจากโลนะ
โอ้ก็เอาไว้จักซาวมันบ่ยากดอกกระปุ้นกับบ้านหมดก็ไปเอาหมดก็ไปเอาเขามีขายตลอดสิโทรถามเบิ่งหมูบักดำต่อมันพันแปดมันบ่ขายบ่คันพันแปดมันขายน่ะสิเอาอยู่
ออกหมู่หลาย ขายของดอกเจียดอกไม้นะ
บ่ของบักดำดำปั๊มน้ำมันนี่เด้ปั๊มขายน้ำมันให้พ่อบ้านก๊อก
อันที่จริงน่ะก็อันที่จริงน่ะมันก็มันก็มีหม้องถูกหม้องแพงแหล้วนะเว้าง่ายๆ
เออทั้งบ้านอื่นนะคะมีแต่ในบ้านคึมนี่แหละที่ว่าสองพันจึงอยู่เนี่ยนะ
สองพัน สองพันเอ็ด สองพันสองบาท
แต่ว่าหมูบักดำเพิ่นอยู่บ้านใหม่ผู้ใดบัดนี้เฮาสิไปเอาจั่งใดเขามาส่งเฮาบ่
ก็รถอู้ตัวนั้น
เฮาก็สิบ่ได้ขี่รถไถบ่ขึ้น
รถลุงลาดนั่นเด้ก็ให้เราลงมาให้เราไปเอาแป๊บเดียวเติมน้ำมันให้เราอืมยาก
เออได้อยู่ดอกหาเรา หมูออดออด ทั้งอยากเอาแยกหมูออกขั้นสั้นก็ได้ย่ามอยู่จังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเฮาบ่มีคอก นี่เนี่ยนี่แหละบ่บ่ได้คิดเพื่อว่า อืมมือใหม่
มันลมก็
บ่ได้คิดเพื่อว่าสิเฮ็ดคอกอันฉุกเฉินไว้หั้นนะ ถ้าดูนี้ก็ยังมีมะกอกเนาะ
คันสั่นกะ สิว่าหยังวะ คันสั่นกะ ให้คันสั่นกะ กั้น
บ่กั้นแล้วมีแต่เฮ็ดเพิ่มขึ้นมาได้ทางนั้นแหละคอกหน่อยหนึ่ง ยังไงมันก็ได้เลี้ยงอยู่แล้วอะ
แห่งลมแห่งหนาว
มีมื้อนี้แหละมันหนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว
ยามมื้อเช้าแฮ่งบ่อยากตื่นอากาศหนาว
เออคันมันยามมื้อเช้าน่ะหมูมันเฮาบ่ได้ฟ้าวนำหมู ให้ลุกมาส่องเบิ่ง โอ้ยหาวขอโทษค่ะ วันนี้ไม่ได้นอนเว้นพี่น้อง <laughs> เมื่อวานน่ะได้นอนเว้นเด้อเมื่อยแฮง ทีแรกว่าสิลงไปนอนถานวดปวดอัน แขนปวดขา
ลืมซื้อ
หน้าปลาแดกนะลืมไปเลยเด้ว่าสิซื้อปลาแดกมาไว้
อยู่ในห้างอยู่ในห้างขายข้าวปุ้นน่ะแพ็กละสองร้อยเราถาม แพ็กละสองร้อยเท่าใดวะสองร้อย ใช่
ใส่ปลาแดกลาวด้วยจ้ะปลาแดกลาวกับปลาแดกไทยตีกันโอ้ยจะเป็นดม ดมมันได้กันจนสิป้อนเขาผู้ดังซ้ำตุ้ยตุยดมเฮ็ด
อืมน้ำลายแตก หิวอีหลีเด้อมื้อนี้
มีแต่ต่ำลายๆนั่นนั่นแล้วก็กินบ่เบิดอีกเจ้านะ ตาใหญ่กว่าท้อง
เบิดมื้อนี้มันหิวโอเค
ผักก็บ่มีกินกับ
มันก็กินน่ะเด้
อื้อหือมะกะทินกันนะมะกะทินกระเทิน แน่มะกะทินแก่ผมไปเอามาแก่ใส่ แกกินเอาโลด ข้าวก็เบิดโอ้ยลืมขึ้นไปเอาข้าวในเล้า มันสิขึ้นไปโยกเอา
มื้อเช้าแฮ่งลมแรง
แล้วแหละงัวนะพญาคันเลาะขึ้นมาเทิงแล้วบ่ คือหางแวบๆ
เด็กสมัยเรียนเนาะลมแรงแรงแตกเบิดหน้า ขี้โม้แต่ละคนแย่ เสื้อเสื้อนักเรียนน่ะเช็ด เกือแล้วก็ไอแตกกันนะ อืม ตอนไป
สิ พี่แบบเลือดกล้าม
ตอนไปเข้า
มากล้ามอยู่แก้มไป มามาจับรอบจัดรอบแรงเลย
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วเข้าได้อันนี้คือกินยาแห้ง
ก็คือเห็นเขาก็ยังมาแรงก็ได้
ปิ้งปิ้งปลาทูแล้วอีกแล้ว
ปลาทูเห็นอะไรกิน
กินปลาทูแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกคือเก่า
น้ำพริกไม่มีผักไม่มีต้มหน่อไม้ เมื่อคืนจะกินมื้อภาษา
หรือว่ามีหมูปิ้งบ่
หมู จักแล้วมีอยู่จักในตู้ หมูในตู้แล้วสิว่า
ถ้าอยากกินหมูกรอบแห้งเฮาสิมื้ออื่นเฮาสั่งแล้ว
เธอทำเป็นเหรอ
สั่งแล้วล่ะบ่ ยังเขียนบ่เป็น
ชิมซะก่อนเดี๋ยวสิใส่เตรียมปลาแดกเลย เผ็ดบ่จัก เดี๋ยวนี้กินเผ็ดก็จักสะเอิดทับ
อืม เป็นหมกเผ็ดด้วย
อะไรก็มาต้องเติม
ความแซ่บ ใช่มันโอเขาเนี่ยมันเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง
บ่หมดดอกเฮ้ยเอ้ย เจ้าน่ะเฮ็ดโพดโพคันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเหลือเกิน บ่คือคือเพิ่นสิกินเบิด กิโลหนึ่งนะคะ
ของหมักงานอาร์ตเนาะ ของหมักงานอาร์ต
บ่ได้ติ เพิ่นสั่ง
อาร์ต
เออสิได้สิถามเพิ่นก่อนมื้ออื่นสิเอาบ่
เพิ่นสั่งหยัง
หนัง หนังติดมัน
เดี๋ยวไปทอดแล้วนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอัน โทรศัพท์เพิ่นก่อนเอาเทแบบบ่กินบ่ต้องกินผักดอก อีกแล้วพี่น้องสองผัวเมียมักตำ มากินตำน้ำดกน้ำเดียวเด้อทุกคน ตำข้าวปุ้นยั่วๆจ้า สองคนก็แซ่บได้จ้ะ หยิบเลยเหรอ ไม่เอาจานเหรอมาพี่น้องเอ้ย จะต้องเอาจานมากินยาก
สวัสดี มีแคบหมูพี่น้อง
ตอนซ้ำ
อืม หยิบเลยเด้อมือหยิบโลดนี่แล้วก็ กฐินพี่น้อง ผักกฐินหรือผักเกษตรนั่นแหละ บางพื้นที่เพิ่นก็สิเอิ้นเกษตร เกษตรแก่ไปเนาะ ข่อยหิวแห้งเลยข่อยบ่ได้เว้ามันข่อยหิวข้าวนำ
ของเขานะเขาน่ะ เตรียมสิลงพักก็ได้เฮ้ยเจ้าคู่แข่งน่ะยังบ่ทันได้ฮอดแต่รับหัวอยู่
เออ
รอบค่ำๆเลยนะพี่น้อง
กดน้ำก่อน
ป๊าดกินเบิดบ่
อืมแซ่บแล้วมัน อยากได้ผักขาได้เป็นแม่ตีนกับผักผักชีลาวสิหว่านผักชีลาวหลายๆใส่เฮ็ดนั่นหวะ
ผักเธอก็ต้องปลูกไว้สิมีงานก็จังบ่ได้ซื้อ
อืม
แต่ว่าเนาะพี่น้อง
<laughs> ปลูกผักกินเอง ปลูกผัก
เฮาบ่ได้ว่าพอได้ขายดอกเนาะพี่น้องพอบ่ได้ซื้อซะ ต้นกล้วยเอาค่อยไว้ให้หมู
อืม
อืม
อืม เพื่อสดน้ำอีกมื้อ นัวแห้งแห้งพี่น้อง นัวแซ่บบ่หมองนัวจน
บ้านเฮาว่าเอาเป็นแล้ว แบบแบบขับมา น่มาเด้อกินตำ
เอ๊ะได้ต่อ
ตอกอยู่ในในได้
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกินตับ เลือกเอาเลย
อืม
กินยังเลย
ตามกระปุ้น มามาโต้ลมหนาวนี่ เอาจักพัน แล้วแล้วจะแล้วแล้ว
ใช้พันได้เลย
มัดหนึ่งอ่ะมันมีสามพันมัดโคนใหญ่อ่ะ
อืมแซ่บ
พันละละ
สามพัน
พันละร้อย
นะ
พันละร้อย
สามพันกับสามร้อยเนาะ
อืมสามพันกับสามร้อย
สามพันเนาะ
เลือกเอา มือในห้อง
นี่เนี่ยเตียง
อ่าคือ
บอกในห้อง
ตัวนี้ให้สุด
ยันมันตกเงาเนี่ย
พันละร้อย
มาก่อนมันจะมาคน ว่านะว่านัดนี้
สมอยากเลยพี่น้องแซ่บแน่
เขายังเขาสามหมด มันจะกรอด
อืม มีชุด อืม อืม
เออ
แต่ผักขาเนาะพี่น้อง
รอบสุดท้ายแล้วนี่เพิ่นว่า
อืม
เขายาอัน
อืม
เขายาจัก
แม่นแล้วยามนี่เขาจะยาแล้วใหม่แก่
แล้วเพิ่นว่าปีนี้ก็จะตอบมันจะอึดก่อนปีกายอยู่มันนำท่วม
คือสมัยก่อนน่ะจักเองพี่น้อง ผู้ใดมีกอไผ่บ้านคือกอไผ่บ้านนี่ ตัดลงมาจักเองคือมากคู่มือนี่พี่น้องมากสมัยคู่มือชื่อ
ค่ะ
อืม
สมัครสบายเลย
ตาม ตามยุคตามสมัยพี่น้องสะดวกสบาย
ขี้ข้านมาจับขี้ข้านมาตาก
อืมบางคนก็ยังจักอยู่หั่นแหละเว้าง่ายๆเนาะ
จับบ้านนำมาแล้วเขาบนนี้เขาเจอแล้ว บ้านพี่ตุ๋ยเขาก็จับ
คือบ้านข่อยก็ยังจักอยู่ ส่วนน้อยสิมีขายสิมี ขายสิซื้อกันนั่น
เนี่ยหมูลาย
โอ้ยเกือบแม่นสาธุยังว่าได้ทุนนะได้กำไรนิดหน่อย ยังหมูสิบสามตัวนี่
หมูยังเนาะ
ลงลายอยู่เจ้ากะ
ฮะ
หมู
ลายอยู่ได้หมอไม้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
เลี้ยงสุตวิทย์ก็ได้ดีอยู่
แม่และเจ้าซุ้มเจ้าน่ะถือช่วงมันเป็นราคาเด้
ช่วงมันเป็นราคา
อืม อันนี้เพราะว่าได้ขายสี่สิบ เขาขายหมูขายจอยขายได้สามสิบแปด ไปพรขายในสามสิบเจ็ดเพิ่นเลือกเอาหมูน่ะเกินร้อยก็บ่เอา
ผู้ได้ขายสุดรวมมันแต่ขายสุด
เออ
มีพี่เป็น เออนั่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่า พี่ก็งงเนาะหมูตัวใหญ่ทำไมเขาไม่เอาวะทำไมเขาเลือก
เขาบอกว่ามันมันลาย ขายตอกจ้าพี่น้องขายตอกจ้า เอาทุกอย่างค่ะ <laughs> ตอกมัดเข่าพญารัตพี่น้องไว้เพิ่นเอามาไว้อยู่ ขายอยู่ในเฮือนนี่แหละ เอามาขายทุกปี หนึ่งพันเส้นต่อหนึ่งร้อยบาทจ้า
สิเบิดอยู่บ่ เอามา
เขากะอย่างนั้นบักลาย ของเราลงมาเติมอีกเมื่อคืน เรือมักหลายๆตอนนั้นก็เบิดเลยเด้
ปีที่แล้วเราก็มาหลายเนาะ
ปีกายนี่หลายแล้วปีกายได้ขายดีได้ ปีนี้คือว่าแหละข้าวงานกับยังเด้ บ้านเฮามันใส่ข้าวงานหลาย บ้านอื่นเขาใส่แต่ข้าวตอก นี่ก็เจเน่าเพิ่นสิมาเบิ่งอยู่
เราจะมาเอาเอง
อืมมันสิตัดข้าว หมดไม่หมดคะหมดไม่หมด ใกล้ค่อยค่อยวงว่าคือผ้าโซ่แมวมากินไปจังวะ แล้วสิบสองหนึ่ง มันออกแล้วค่อยเอาลงมาใช้แม่มั้ง คันเลี้ยงไก่น้อยคันมีแมวแล้วบ่ย่างเลยพี่น้องเอ้ย
ข้องแม่กับผักท้องแม่
เป็ดกับไข่สองแม่สามแม่
ถ้าแม่นว่าเลี้ยง ถ้าแม่นว่า แต่ละสุดที่มันฝากนะเนาะ แม่นว่ามันได้ออกทุกหน่วยทุกทุกครั้งที่มันฝากนะ อืมทำที่เอาแตกสวดสวดแถวเดิน
มันขอยมีน้องเขาจะเคยโกงนะ แล้วก็ค้างเรื่องค้าง ไก่น้อย
เฮ็ดคือกงไก่ตีเขานะบ่โอ้ยผักดีเนาะของพ่อใหญ่พรน่ะเนาะ
อืม
งามอีหลีเราเฮ็ดนะ
เรียกแบบนั้นยัง แต่ว่าของข่อยเลี้ยงธรรมชาตินะพี่น้อง บ่าวน้ำแล้วเลี้ยงใส่อาหารหัวอาหาร เขาได้ขายก็จริงอยู่แต่ว่า กำไรเล็กหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่าอาหารมันแพงเด้
อืมแซ่บเลยหมูกรอบอืมนะยังว่า แคบหมูนะ อืมกรอบครับ
กี่โมงแล้วอ่ะ
ไว้อยู่เวลา
อาทิตย์เพิ่นสั่ง มันหมู หนังหมูติดมัน
หนานะ
นางจะไป
บอกก็บอกได้หนาหนาวแห่งคำไว้ อืม
มื้อก็จะได้ไปส่งลงนะหว่าอีกคือเดี๋ยวไปน้องเอ้ยเพราะว่าเพื่อนสาวสั่ง สี่กิโล
เขาอยากได้ไว้อยู่แม่นบอกเขาบอกว่าให้ก่อนเที่ยง
อืม
เมื่อเขาจะกินเที่ยง อืม
มื้ออื่นเดี๋ยวก็จะซีเช้าแน่ เขาจะกินแต่ก่อนเที่ยงแล้วนี่เด้อ เที่ยงแล้วเขาจะได้กินแล้วนี่นะ ของน้องสาวกับตัวสุดท้ายแล้วแหละ แล้วก็ยังของ ของ ป้าเพิ่นกับของอาเพิ่น
พูดถึงกะ ก็ดีอย่างหนึ่งนะสมมุติพวกขายนี่เขาก็ขายได้อืม
ที่ไปขายนี่บ่บ่ได้ขายเอาหยังกับนี่กับไรได้พี่น้องไปขายให้น้อง ซอยกันจ้า เผ็ดอยู่นะ มึงเราจักโลวะเฮาปะ
อืม
สิบกว่าโลบะ
จากเจ้า
เออมา ที่พวนสร้างไปแต่บ่ได้ก็เป็นมืออื่น นี่ก็ บางส่วนมันก็เบิดไปน้ำเลยเขาจอง พันข้อนี่คือบ่ได้เลย เขาจอง
คนมันหากินบ่ได้พี่น้อง เอาไปใส่ตรงใส่ตู้ไว้เฮ็ดหลอดเฮ็ด
บออีกอย่างก็ที่เขาซื้อก็บางพวกเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดขายเด้มันนี่มันถือ
บางคนเขาก็เฮ็ดขายมันถือ
คันซื้ออันนั้นเป็นร้อยสี่สิบเนาะ
บางคนเขาก็ เอาไปเฮ็ดหลอดเนาะเอาไปเฮ็ดตากแห้ง
ฝั่งไทย เอฟ ซี เพิ่นว่า
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบแต่ว่าฝั่งลาวเนี่ยร้อยร้อยสี่สิบเนาะราคาครับแม่ค้าขายตลาดที่มีใจตูนขาย
อืม
แต่อันนี้หมูเฮาเองเฮาคั่ว เฮาก็ขายถึงแน่ขายสำราคาส่ง
ก็พอได้พี่น้อง
อืม
ได้บ่หลายแต่ก็ได้อืม
เออได้กว่าเฮาขายอันหมูเป็นโต
อืม
กำไร ขายเฮาขายเป็นโตก็ ตัวหนึ่งก็ได้สี่ห้าพันบาทเนาะหมูราคาต่ำกูมือ ถ้าเฮาขายเฮ็ดครัวขายก็ได้ห้าหกพันหกพันปลายกับเจ็ดพันหนึ่ง ไปแน่
เพราะว่าเฮาคั่วก็ หมูมันบ่ได้เป็นหยังพี่น้องบางทีเฮาคั่วขายมันก็คือ แบบว่าเออ
แต่ว่าของน้องสาวนะ
แม่ค้าเอาบ่เบิด
ชุดนี้นะพร้อมกันกับของเจซีเนี่ย
อืมครับเด้อ
ลุกของน้องสาวนะ เพราะว่าหมูเพิ่นตายได้ตัวหนึ่ง
อืมแซ่บอะไรมันกรอบจริง
ขายตัวหนึ่งเลยกะ เพิ่นขายไปได้สามสิบเจ็ดหนึ่ง สามสิบเจ็ดพันเจ็ด
ๆก็ได้เหมือนได้ มันเท่าเดี๋ยวบัตรบัตรก็ท้ายมากินเธอได้สี่สิบเนาะ
ห้องจอยก็ได้สามสิบแปดขายเมื่อวาน แค่ที่ว่าสิขึ้นแต่ยังบ่ขึ้นอยู่โอ้ย
บัตร
ขึ้นนี่ห้าสิได้เท่าไรเด้
ช่วงไอแขกอะเนาะ
แต่สะอ่อน
อืมเราได้ดีดีช่วงไอแขกเขาบอกเขาบอกได้ อืม ได้
คือว่าเนี่ยเห็นเนาะพี่น้อง
เราขายหาสิบสามมาตอนนั้นเนาะ เดี๋ยวเราขาย
เออ
ไอแขกอะ
อืม
อืม คือว่าเนาะ มันแต่ช่วง
สิบสามกับสี่สิบเจ็ดเราขาย
มัน มัน จังหวะมันพี่น้อง
อืม
อืมจังหวะขึ้นจังหวะลงอืม
เป็นไงกันเนาะขึ้นอยู่กันตามจังหวะไหม
ซ้ำซ้ำหุ้นนั่นแหละ <laughs> ซ้ำซ้ำเหรียญหุ้นนั่นละบอกง่ายๆเออแต่ละมือมันมันบ่คือเก่า
ตามช่วงไหม คือเงินกีบเท่าไหร่แหละแต่ละมือมันอยู่เก้า ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ราคาทอง มีจะขึ้นราคาทอง
ปีสะออนทองช่วงนี้พี่น้อง เนาะ
ทองจะไม่มีค่า
อืมมันทำเป็นแบบ สิเว้าจั่งใดวะ มันบ่ลุบมาพี่น้อง ตอนไปซื้อสมมุติว่าเราซื้อสักสองหมื่นเนาะตั้งแต่ราคาสองหมื่นบางคนเขาซื้อสิบบาทยี่สิบบาทจังซี้ อืมพอเอามาขายช่วงนี้พี่น้อง ช่วงนี้ทองนะ ห้าสิบล้านหกสิบล้านจะคิดเบิ่ง จะว่าจักหมื่นเท่าใดเกือบแสนล่ะ คือเท่าไหร่ล่ะ อืม สมมุติมีเนาะ มีสักห้าบาทสิบบาทเอาไปขายสักห้าบาทเนาะช่วงทองขึ้น ปีเป็นเงินลาวนะ <laughs> ซ้ำสิหน้าอืม สะออนเนาะ
ได้แต่ซ้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยได้แต่สะออน ไปตามคลิปหน้าก็แล้วกันจ้าพี่น้องสองผัวเมียตำวันนี้
แซ่บอะไร
เดี๋ยวเขาคอกหมูค่ะ
เบิดเลย
หาล่างคอกหมูก่อนจ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องจ้า คอยชมคอยเป็นกำลังใจดูโฆษณาให้ด้วยเด้อค่ะพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องสวัสดีจ้า